เชิงกราฟเทคนิคเพียวเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนเซ็ตที่ขึ้นมา test บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแบบขออภัยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแบบนี้นะคะ ในมุมมองของพี่หวานจะมองตลาดยังไงต่อพูดคุยกันกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล พี่หวานอยู่ในสายกับเรานะคะ พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นเดือนหกนะคะ กลางปีนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดค่ะ test วันนี้นะคะ อ่า มันต้องย่อก่อนไหมคะ แล้วการลงในรอบการขึ้นมาชน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว ถ้าเกิดว่าย่อเนี่ยค่ะ จะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่คะ
พันสี่แล้วย่อใช่ไหมครับ พันสี่ร้อยแล้วย่อเนี่ยน่าจะมีแนวรับอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดครับ ตอนเช้าหนึ่งสามแปดห้าเนี่ย ยังไม่เปิดตลาดเป็นแนวต้านจะเปิดปุ๊บก็กระโดดขึ้นไปเลย คราวนี้ก็คือขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงไปสักนิดหนึ่งตลาด นะครับก็ก็อาจจะต้องดูกันสักนิดหนึ่งแหละว่า ตลาดเองเนี่ยจะจะมีลักษณะทิศทางไปทางไหน นะครับตอนนี้แต่ถ้าถามว่าตลาดตอนนี้อยู่ใน ช่วงของ overbought ไหม overbought มาก นะครับแล้วก็ตอบรับ factor บวกไปเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับ factor บวกในที่นี้ก็คือเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตข้างหน้า คุณตอบรับไปล่วงหน้าเสมอหนึ่งว่าโควิดได้หายไปหมดแล้ว แล้วก็ สถานการณ์ของหุ้นรายหลักทรัพย์เนี่ย ที่ที่เคยประมาณการไว้ค่อนข้างจะแย่เองเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะดีกว่า คือสมมติว่าเราประเมินไว้ ร้อยหนึ่ง รายได้ปีนี้น่าจะได้ร้อยหนึ่งพอเกิดโควิดปุ๊บเราก็ปรับประมาณการลงมาเหลือแค่สามสิบ แต่จากสามสิบเนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเขาขึ้นไปประมาณแปดสิบละ รายได้เขาอยู่ที่แปดสิบสิ้นปีนะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ก็ก็ดูว่ามันแพงไปสักนิดหนึ่งถ้าเราประมาณการอย่างนั้นนะครับ นะฮะก็คงต้องรอดูกันไปว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ ถึงแม้ว่า จะมีเรื่องราวของ การอินเจคเงินเข้าในระบบเศรษฐกิจคือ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  คืออย่างนี้สหรัฐอเมริกาก็พยายาม อัดฉีดเงินเข้ามาเพื่อพยุงภาวะเศรษฐกิจ ยุโรปเองตั้งล่าสุดก็ตั้งกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจออกมา ของไทยเราเองก็ขอกำลังอยู่ในระหว่างขออนุมัติเงินกู้ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ทฤษฎีในเรื่องราวของปริมาณเงิน inject เอ่อปริมาณเงินในระบบมันจะสูงขึ้นราคาสินทรัพย์จะแพงขึ้นก็คือราคาหุ้นมันก็จะแพงขึ้น ราคาพันธบัตรก็น่าจะแพงขึ้นด้วย มันก็จะส่งผลให้เอ่อเม็ดเงินเหล่านี้ไหลเข้าสู่ระบบในขณะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำไง
ค่ะ
จะแสวงหาผลประโยชน์อย่างไรในในดีเวเดนยิวในตลาดยังสูงกว่าดอกเบี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันก็เลยถาโถมเข้ามาพอมีความมั่นใจเรื่องโควิดทุกคนก็ถาโถมเข้ามาในตลาด
อืม
ก็ถามว่าในระดับราคานี้มันก็แพงไปไหมก็แพงไปหลายตัวแล้วก็มีถูกกว่าก็มีแต่ถูกกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไม่มีสภาพคล่องสูงไง นะครับก็จะเป็นภาพอย่างนั้นนะตลาดก็อยู่ในระหว่างของการปรับหาสู่จุดที่เป็นภาพแค่นั้นเองครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งสามแปดห้า นะคะ top pick วันนี้มีไหมคะพี่หวานคะสำหรับหุ้นแนะนำต้นเดือน
Top pick วันนี้เราแนะนำเป็นตัวของปตทนะ
ค่ะ
ปตทเราก็มองอย่างนี้ว่า ในตัวของปตทเองเนี่ยเอ่อเราเรามองเขาเป็นเรื่องราวของ quarter หนึ่งน่าจะเป็น bottom quarter สองน่าจะดีขึ้นที่ว่าดีขึ้นกว่า quarter quarter หนึ่งโดยเปรียบเทียบก็เพราะว่า เอ่อเรื่องราวของ stock loss เองเนี่ยน่าจะหดหายไปละ quarter หนึ่งเนี่ยเขาบันทึก loss ไปเยอะเลย นะครับนะครับแล้วก็เรื่องราวของ
ค่ะ
อัตราแลกเปลี่ยนใน quarter สองน่าจะดีกว่า quarter หนึ่งเพราะงั้น ในเรื่องราวเหล่านี้น่าจะทำให้ quarter สองเขาเนี่ย เอ่อเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งในขณะที่ quarter หนึ่งเป็นจุดต่ำสุด มันจะแตกต่างจากหุ้นตัวอื่นหุ้นตัวอื่นเราคาดการณ์กันว่า quarter สองเองนะเป็น quarter ที่ ต่ำที่สุด นะครับเป็น bottom แต่ปตทเนี่ย quarter หนึ่งเป็น bottom เพราะงั้นเนี่ยในแง่ของความปลอดภัยแล้วปตทจะมีความปลอดภัยสูงในช่วงของภาวะตอนนี้นะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ในแง่ของเทคนิค เอ่อเราก็มองว่ามี support อยู่ที่สามสิบหกสลึงแล้วก็แนวต้านอยู่ที่เราให้ตอนเช้าไว้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ล่าสุดปตท
สามสิบเจ็ดจุดสองห้า
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า
สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็พอดียังไม่ได้เบรกยังไม่ break up อย่างมีนัยสำคัญก็ยังไม่เป็น buy นะครับนะแต่ก็ก็เหมือนกับว่าวันนี้ก็น่าจะเป็น buy signal ได้นะครับถ้าถ้าเขาเบรกสามเจ็ดจุดสองห้าก็จะเป็น buy signal ตัวนี้ก็วิเคราะห์ต่อจากตัวของ afternoon trade ด้วยนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ มาดูตอบคำถามหุ้นสักนิดนึงนะคะ ขอเป็นตัวตัวละสั้นๆก็ได้นะคะ ไปที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะพี่หวานคะรบกวนนิดนึงขอห้าตัวนะคะวันนี้นะคะ
ครับ
ตัวแรกคือ ที แคป นะคะ ทุนธนชาตินะคะ ธนชาตินะคะ สี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ค่ะ
สี่สองจุดห้า ทีแคปนี่ขึ้นมาแรงแล้วก็เร็วแล้วก็แรงด้วยนะวันนี้วันนี้เขาไป break up double top สี่สิบเอ็ดบาทขึ้นไปก็ถือว่าโอเคระยะสั้นๆเราดูที่สี่สิบสองก่อน นะครับนะฮะถ้ายังยืนสี่สิบสองได้ก็สามารถที่จะเล่นเก็งกำไรหรือเล่นรอบขึ้นไปได้แต่ถ้ายืนสี่สิบสองบาทไม่ได้ปุ๊บระยะ
ค่ะ
medium term ขายออกบ้างบางส่วนก็ดี เอ่อ support สุดท้ายคือสี่สิบเอ็ดบาทห้ามหลุดเด็ดขาดนะ double top ตรงนี้สี่สิบเอ็ดบาทห้ามหลุดเด็ดขาดนะเพราะงั้นเราจะเห็น support สี่สิบสองกับสี่สิบเอ็ดแล้วแนวต้านจะอยู่ที่ high ของวันนี้แหละครับที่สี่สิบสามบาทจุดหนึ่งแล้วก็น่าจะขึ้นไปสี่สิบสี่สลึงจุดหนึ่งครับ
ค่ะ ตัวต่อมาคือตัวของกัฟนะคะ ราคากัฟหน้ากระดาน สามสิบแปด บาทค่ะ แก่งด้านข้างนะคะ
ครับก็เออเป็นแท่งแดงลงมาเนาะสวนทางกับตลาดลงมาลบไปบาทหนึ่งละล่าสุดลงมาอยู่ที่สามสิบแปดบาททวนๆก็มีบล็อกเดิมของเขานะครับสามเจ็ดเจ็ดห้า สามเจ็ดห้าสิบเป็น support เพราะงั้นกราฟเนี่ยนะครับถ้ายังยืนสามเจ็ดกับสามเจ็ดเอ่อเอ่อขอไปนะสามหกเจ็ดห้า สามเจ็ดกับสามหกเจ็ดห้าเนี่ยยืนแข็งแรงดีเอ่อ ถ้าจะเล่นรอบก็ยังสามารถที่จะเล่นรอบได้ นะครับนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับครับผมบอกราคาผิดนะครับสามสิบเจ็ดเจ็ดห้ากับสามสิบ
ค่ะ ตอนนี้สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดห้าสามแปดแถวๆนี้จะเป็น support ของเขานะครับก็ก็คงต้องยืน ยืนแถวๆนี้นะห้ามหลุดลงมาจุด stop loss อยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ค่ะ นะคะ ไปต่อที่ตัวของ ที ยู นะคะ ที ยู ราคาหน้ากระดาน สิบสามบาทสี่สิบตังค์ค่ะ
ที ยู เนาะ
ค่ะ
ที ยู ก็ค่อยๆยุบย่อลงมาได้หน่อยหนึ่งละนะครับแล้วก็ พยายามจะสร้างฐานราคาปริมาณการซื้อขายวันนี้ถือว่ามามาใช้ได้เนาะเพราะงั้น ที ยู เองเนี่ยจะมี support อยู่ที่ สิบสามจุดสาม กับ สิบสามจุดสอง ห้ามหลุดเด็ดขาดถ้าไม่ได้หลุดต่ำกว่าลงมาแนะนำถือไว้ก่อนคือลุ้นเด้ง rebound กลับขึ้นไป ก็แนวต้านก็อยู่ที่ สิบสามจุดห้า แล้วก็จะไปที่ สิบสามจุดเก้า ครับ
ค่ะ ต่อด้วยตัวของตัว
ห้ามหลุด support นะ
ได้ค่ะ ซี พี เอ็น นะคะ ซี พี เอ็น ราคาหน้ากระดาน ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดห้า ตังค์ค่ะ
ห้าสิบหนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ ซี พี เอ็น เนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตรงห้าวันกับสิบวันขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญละนะครับต่อไปห้าสิบวันสิบวันของเขาอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าสิบตังค์ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพราะงั้นระดับราคาปรับระยะสั้นๆห้ามหลุด ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ถ้ายังยืน ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ได้มีโอกาสที่จะ reverse กลับในรูปแบบตัว V shape อยู่นะตอนนี้อยู่ในช่วงของการ reverse เป็น V shape อยู่เพราะงั้นห้าสิบ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์จะสำคัญมากเลยส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ห้าสิบสามบาทครับ
ค่ะ ต่อด้วยตัวของ K-Bank นะคะ นะคะ K-Bank เอ่อ ราคาหน้ากระดาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ค่ะ
K-Bank นะจุดตรงนี้เองเนี่ย สมมตินะ K-Bank ยืนหนึ่งร้อยสิบบาทไม่ได้ อาจจะเกิดการปรับตัวหรือว่าพักตัวลงมาหนึ่งครั้งนะครับเพราะงั้นเนี่ย K-Bank ใครที่มีอยู่จะขายออกบ้างบางส่วนหรือทดลองขายบางส่วนได้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ไปรอดูตัดสินใจกันอีกทีที่หนึ่งร้อยสิบบาท นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
K-Bank ขึ้นไปปิด gap นะครับในในช่วงแรกก็คือหนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์จะเป็นแนวต้านเขา นะครับ support อยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งศูนย์กับ area แถวๆนี้ห้ามหลุดครับ
ค่ะ นะคะ ก็วันนี้ครบถ้วนเลยต้องกราบขอบพระคุณพี่หวานมากๆนะคะ ติดตามพี่หวานเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ เอ เอส แอล นะคะ
ทุกวันตอนเช้านะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่หวานธวัชชัย อัศวพรไชย จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล นะคะ ขออภัยที่ตอบคำถามได้ไม่ครบทุกท่านนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ ขออนุญาตตอบ ห้า ท่านแรกจริงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวกันไปนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านนักลงทุนเนี่ยนะคะ มีสติกับการลงทุนเยอะๆนะคะ มีความสุขกับการลงทุนนะคะ เลือกหุ้นได้ถูกตัวแก้พอร์ตได้ทันท่วงทีตลอดเวลานะคะ ก็ยังไงติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทิ้งท้ายไว้นะคะ อย่าลืมค่ะ มือใหม่มาเรียนนะคะ ศาสตร์แห่งการลงทุนนะคะ รุ่น เก้า หุ้นทอง The Six Stages of Business Cycle นะคะ ส่วนใครที่เป็นมือเก๋ามือเก่านะคะ แต่ว่ายังเจ๊งหุ้นอยู่นะ กำไรก็ไม่สามารถทำได้สูงสุดเนี่ยนะคะ หลักสูตรรวมศาสตร์รุ่นสอง ก็เปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์หมวยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะตอบไลน์นะคะก็สอบถามรายละเอียดแล้วก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะลากันไปก่อนยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะในช่วงวันพรุ่งนี้แต่ว่าช่วงบ่ายอย่าลืมมาติดตามนะคะตัว Biz Connect วันนี้ก็ใน ใน ในรายการก็จะมีคุยเรื่องของการลงทุนนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะทาง วิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ทาง Facebook รู้ทันหุ้นนะคะซึ่งหมวยนะคะจะอ่าหมวยจะจัดวันจันทร์ถึงพุธนะคะแล้วก็พฤหัสศุกร์เนี่ยจะเป็นคุณอัญชลีนะคะแต่ว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยอัดแน่นแน่นอนค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ